ครับ นะครับก็นะครับกลับมานะครับเจอกันอีกครั้งนะครับที่ช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับสูตรหวยพารวยนะครับ มาแล้วครับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีนะครับเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับแอดเปิลนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube แล้วก็ ทางเพจหรือกลุ่มหรือรายนะครับก็ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับเรามาเริ่มกันด้วยนะครับ ชุดสองตัวบนนะครับเป็นชุดลอตเตอรี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งชุดนะครับสูตรไหนที่เข้านะครับผมก็จะนำมาลงให้ก่อนเลยเอาละครับฤกษ์งามยามดีนะครับในงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมที่จะถึงนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านรวยกันเช่นเดิมนะครับ เราจะประเดิมกันด้วยนะครับในชุดสองตัวบนตรงๆนะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งชุดนะครับที่ เข้านะครับเราจะตามต่อกันเลยว่าชุดนี้จะได้ตัวไหนนะครับแล้วเราค่อยไปนำซื้อลอตเตอรี่กันนะครับเสี่ยงโชคนั่นเองนะครับ สูตรหวยมีเข้ามีหลุดนะครับก็โปรดเป็นพิจารณาด้วยนะครับเราจะมาเริ่มหาสูตรคำนวณหาหลักสิบเลยนะครับ หลักสิบไม่ยากนะครับเราจะคำนวณโดยใช้หลักพันบวกหลักร้อยสองครั้งนะครับผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเราจะทำการบวกสองคงที่และบวกสาม ส่วนตัวคำนวณหาหลักหน่วยเนี่ย เราจะใช้หลักพันเหมือนกันบวกกันสามครั้งทำการบวกกับหลักร้อยหนึ่งครั้ง แต่ผลลัพธ์ออกมาเราจะทำการบวกสองได้บวกสองนะครับย้ำว่า สูตรหลักสิบนะครับเราจะบวกกันสามครั้งอ่าหนึ่งครั้ง นะครับในชุดหลักพันและหลักร้อยสองครั้งส่วนสูตรหลักหน่วยเราจะอ่าจะใช้หลักพันบวกกันสามครั้ง นะครับแล้วก็ อ่าหลักร้อยหนึ่งครั้งนั่นเองอ่ามาดูสูตรคำนวณหาหลักสิบกันก่อนนะครับ ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกเก้านะครับเป็นสิบแปด เราก็ใส่แปดไปเลยครับในชุดหลักสิบของเรา ตัวที่หนึ่ง แปดตัวนี้เราจะเพิ่มไปสองแต้มนะครับแปดบวกสองเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามนะครับได้สาม นี่ครับชุดหลักสิบของเราได้ที่แปดศูนย์สามนะครับอ่าหลักหน่วยศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกเก้านะครับได้เก้า ใส่เก้าไปเลยครับ เก้าบวกสอง นะครับเป็นสิบเอ็ดเราก็ใส่หนึ่งหลักหน่วย หนึ่งบวกสองเป็นสาม ใส่สาม นะครับทีนี้หลักหน่วยเรา นะครับได้เก้าหนึ่งสามหลักสิบได้แปดศูนย์สาม เรามาดูผลรางวัล ผลรางวัลในชุดสองตัวบนนะครับออก สามศูนย์สาม สามศูนย์สาม นะครับนั่นก็หมายความว่านะครับสามศูนย์สามเรา นะครับเข้าตัวนี้ ในชุดสองตัวบน เห็นไหมครับ งวดที่หนึ่งเราเข้าไปแล้วนะครับทีนี้ สามศูนย์สามนะครับเดี๋ยวผมจะจับคู่ให้บางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะวินให้ในช่วงท้ายแล้วกันนะครับนะก็มาดูวิธีคิดกันก่อนว่าสูตรนี้มันเข้ามาทั้งหมดกี่งวดแล้ว นะครับ ถ้าจับจริงๆก็จะเป็นแปด เก้า แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สามประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจับให้เนาะอ่ะมาดูในชุดหลักสิบ นะครับงวดที่สอง หนึ่งนะครับบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสาม นะครับหนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่บวกสามนะครับเป็นเจ็ดเราก็ใส่เจ็ดไปเลยครับ เจ็ดบวกสองคงที่นะครับเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง เราก็นำสอง นะครับ หลักหน่วยมาลง อ่ะทีนี้มาดูในชุดหลักหน่วยนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสาม นะครับสามบวกสามเป็นหกเราก็ใส่หกกันไป นี่ครับ หกตัวนี้นะครับเราจะเพิ่มไปสองแต้ม หกบวกสองนะครับเป็นแปดเราก็ใส่แปด แปดบวกสองเป็นสิบเราก็นำศูนย์หลักหน่วยมาลง นะครับ อย่าลืมว่าชุดนี้นะครับสามารถเข้าสามตัวได้นะครับสามศูนย์สามเราก็ได้นะครับสามศูนย์สามทีนี้เรามาดูงวดที่สองว่าจะเข้ายังไง งวดที่สองผลรางวัลออกหกสองแปดนะครับ หกสองแปดเข้าอีกแล้วครับเห็นไหมครับ นี่ครับ หกสองแปด ชุดนี้นะครับก็เข้ามาสาม สามตัวเหมือนกันเห็นไหมครับหกสองแปด ถ้าจะคิดง่ายๆเนี่ยเลขหกตัวเนี่ยน่าจะมาครบ นะครับมาครบสามตัว นะครับเดี๋ยวผมจะลองดูว่ามันจะเข้ากี่งวดนะครับอ่ะงวดที่สองผ่านไปนะครับสองแปดตรงๆอ่ะทีนี้เรามาดูงวดที่สาม สามบวกหก นะครับเป็นเก้า เก้าบวกหก เก้าบวกหกเป็นสิบห้าเราก็ใส่ห้าไปเลยครับ ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบใส่ศูนย์ นะครับสามศูนย์สามแล้วก็หกสองแปดเนาะ นะครับ หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสอง สาม สิบห้านะครับอ่ะทีนี้มาดู <coughs> เรามาดูในชุดหลักหน่วย สามบวกสามนะครับเป็นหก หกบวกสามนะครับเป็นเก้า เก้าบวกหก นะครับเป็นสิบห้าเราก็ใส่ห้าไปเลยครับ เก้าบวกหกเป็นสิบห้า นะครับ ห้า บวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า นะครับ ทีนี้ ผลรางวัลนะครับออกสามเก้าห้า นะครับชุดนี้ นี่ครับสามเก้าห้าเราก็ยังไม่หลุดนะครับเราได้ตัวนี้ห้าเก้าเก้าห้า เห็นไหมครับ งวดนี้ไม่เข้าสามตัวนะครับเข้าสองตัวนะครับงวดนี้ ก็ยังถือว่าโอเคนะครับ เป็นงวดที่สามแล้ว อ่างวดที่สี่เดี๋ยวผมจะวินให้เลยนะครับเผื่อทุกท่านที่จะได้เข้าใจนะครับงวดที่สี่แล้ว อ่ะสี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามนะครับเป็นสิบ ฉะนั้นเราก็นำศูนย์หลักหน่วยมาลง ศูนย์ตัวนี้นะครับเราจะบวกไปสองแต้มศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสามนะครับเป็นห้า มานะครับในชุดอ่าหลักสิบของเราได้ศูนย์ สอง ห้าอ่าหลักหน่วยนะครับสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสี่นะครับเป็นสิบสอง สิบสองบวกสาม เป็นสิบห้าเราใส่ห้าไปเลย ห้าบวกสองนะครับเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า อ่าทีนี้แล้วผมจะวินให้เลยแล้วกันนะครับเผื่อทุกท่านที่จะอ่ายังไม่เข้าใจนะครับเราจะได้ที่ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้านะครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า นะครับและสอง ห้า สอง เจ็ดนะครับ และสอง เก้า นี่ครับถัดมาก็จะเป็นห้า ห้า ห้า เจ็ด และห้า เก้านั่นเอง นี่ครับ ตัวเลขเราจะได้ประมาณนี้นะครับในชุดสองตัวจริงๆเนี่ย นะครับทีนี้เราก็มาดูว่าผลรางวัลจะออกอะไร ผลรางวัลออกสามศูนย์เจ็ดและเก้าเจ็ดล่าง สามศูนย์เจ็ดมีไหมครับมีครับนี่ครับตรงๆเลย เห็นไหมครับ สามศูนย์เจ็ดนะครับนี่ครับเราเข้าชุดนี้ เห็นไหมครับ ตรงๆ ในชุดสองตัวอ่าเรามาดูงวดล่าสุดกัน <coughs> งวดล่าสุดนะครับ สอง บวกสามในห้า ห้าบวกสามนะครับเป็นแปด เราใส่แปดไปเลยครับ นี่ครับ แปดตัวนี้เราจะเพิ่มไปสองแต้มแปดบวกสองเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม นะครับ ทีนี้เรามาหาค่าหลักหน่วย หลักหน่วยของเราสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหก หกบวกสามนะครับเป็นเก้า เราก็ใส่เก้าไปเลย เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งนะครับ หนึ่งบวกสองเป็นสาม นี่ครับ ทีนี้ผมก็จะวินให้เหมือนเดิม ผมจะวินให้นะครับ แปดเก้าแปดหนึ่งแปดสามนะครับ แปดเก้า แปดหนึ่งนะครับ แปดสาม นะครับก็จะเป็นศูนย์เก้า และศูนย์หนึ่ง ถัดมานะครับก็จะเป็นศูนย์สาม นะครับแล้วก็จะเป็นสามเก้า สามหนึ่ง และสามสามนั่นเองนะครับ นี่ครับ ซึ่งของงวดล่าสุดของเรานะครับงวดล่าสุดของเรา นะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้ ผลรางวัลนะครับงวดล่าสุดออกหกศูนย์สามและสามเก้าซึ่งชุดสองตัวเนี้ย นะครับ หกศูนย์สาม เข้าทางล่างด้วยซ้ำนะครับเนี่ย เข้าทางล่างด้วยซ้ำเนี่ย แต่นี่ครับเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย นี่ครับไปเข้าทางล่างด้วยชุดเนี้ย นะครับ ออกหกสาม หกศูนย์สาม และสามเก้า เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับเนี่ย ถ้าจับคู่กันนะ เห็นไหมครับ เข้าบนล่างอ่าเรามาดูงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับเดี๋ยวผมจะวินให้นะครับให้ทุกท่านไปหาซื้อลอตเตอรี่กันไว้ก่อนนะครับเพราะสูตรหวย ก็มีเข้ามีหลุดนะครับก็หวังว่าอ่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับท่านไหนชอบที่ตามแอดเปิลก็สามารถนำไปซื้อก่อนนะครับส่วนในชุดสามตัวนะครับใครที่รออยู่วันที่ อ่ายี่สิบห้านะครับโปรดติดตามกันได้เลยชุดสามตัวผม จะจัดให้นะครับผมภาวนาว่าให้มันชนกับชุดนี้ นะครับอ่ามาดู นะครับในงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมเราจะได้ตัวไหนกันเอ่ยนะครับเดี๋ยวมาดูกัน สี่นะครับ บวกหกเป็นสิบ สิบบวกหก นะครับเป็นสิบหกเราก็ใส่หกกันไปเลยนะครับ หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกสามนะครับเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งมานะครับตัวที่หลักสิบของเรานะครับทีนี้เรามาหาค่าหลักหน่วย สี่บวกสี่นะครับเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกหกนะครับเป็นสิบแปด เราใส่แปดไปเลยครับ แปดบวกสองเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง นี่ครับ เราได้มาแล้วครับในชุดสองตัวนะครับตัวเลขชนที่แปด ตัวเลขชนที่แปดเอ๊ะสังเกตดูไหมครับว่าเลขวิ่งเราทำไมมัน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับอย่างงวดนี้ชนสาม สองสูตรเราชนสาม มันออกสามศูนย์สามนะครับงวดนี้ไม่ชนนะครับแต่ออกสองสองแปด อย่างงวดนี้ งวดนี้จะชนจริงอ่ะชนห้านะครับ ชนห้าออกสามเก้าห้า ถัดมานะครับเราชนห้าไม่ชนนะครับไม่เข้า ชุดนี้เข้าบนล่าง ส่วนชุดนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมวินให้นะครับหกแปด เอาแบบชัดๆเลยนะครับหกแปดหกศูนย์ หกสอง นี่ครับ หกแปดหกศูนย์หกสองนะครับแล้วก็แปดแปด นะครับแปดศูนย์ และแปดสอง นะครับถัดมาก็จะเป็นหนึ่งแปด หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ และหนึ่งสองนั่นเองนะครับ นี่ครับ ตัวเลขเชื่อว่าทุกคนต้องมีเลขในใจ นะครับ ทำไมถึงบอกว่ามีเลขในใจนะครับตัวนี้สำคัญ นะครับเราก็คงไม่ต้องอะไรมากมายนะครับตัวนี้ ตัวนี้ สำคัญ เพราะตามกระแสจริงๆเนี่ยตัวนี้นะต้องมาแน่นอน ตามกระแสเชื่อว่าหลายกลุ่มต้องมีตัวนี้และตัวนี้ นะครับต้องมีตัวนี้และตัวนี้แน่นอน นะครับซึ่งตัวเลขที่ผมคิดว่านะครับนะงวดที่แล้วออกเก้าเจ็ดเนี่ย งวดนี้แต้มน่าจะลด แต้มน่าจะลดนะครับ <coughs> แต้มผมว่าน่าจะลด นะครับเอาละครับงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับ มีนาคม นะครับ หกสี่ นะครับชุดสองตัวนะครับ ในชุดสองตัวเนี่ยก็คืออยากจะให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันไว้ก่อน นะครับ ให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่กันไว้ก่อนนะครับถ้าได้ตามนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับอย่าลืมว่าตัวเลขนะครับมีโอกาสเป็นออกตัวกลับด้วย นะครับถ้าท่านไหนคิดว่ามั่นใจในตัว แอดเปิล นะครับก็ สามารถนำไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อน เพราะสูตรหวยที่ผมตอนแรกผมก็คิดว่าผม อาจะลงให้เมื่อเมื่อวานนี้นะแต่ที่จริงเรามานั่งคิดสูตรอ้าวสูตรนี้เราเข้า เราโดยที่เราไม่ต้องไปรันใหม่ไปทำใหม่ไปคิดใหม่นะครับเพราะสูตรหวยตัวนี้มันเข้าอยู่แล้ว งวดที่แล้วนะครับผมอาจจะยังไม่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 มาไลฟ์ให้ดู นะครับเอาละครับในชุดลอตเตอรี่ก็สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับส่วนใครที่รอในชุดสามตัวบนโปรดติดตามนะครับโปรดติดตามนะครับจะมีคลิปเด็ดๆให้แน่นอนสูตรหวยเด็ดๆงวดนี้เราจะรวยกันต่อสำหรับวันนี้แอดเปิลลาไปก่อนสวัสดีครับ